ข้อ ยี่สิบสาม ข้อใดไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการหักเหของแสง ข้อหนึ่ง เห็นก้นอ่างน้ำอยู่ตื้นกว่าปกติ ข้อสอง เห็นหลอดกาแฟที่จุ่มในน้ำหักงอ ข้อสาม มองผ้าขาวในแสงแดดจะรู้สึกเคืองตา ข้อสี่ มองเห็นรุ้งกินน้ำ อ่ะ เขาถามข้อไหนใช่หรือไม่ใช่นะ ไม่ใช่ถูกไหม เจอคำว่าไม่ใช่ต้องรีบขีดเส้นใต้เน้นไปก่อนเลย เพราะว่าน้องบางคนจะชอบอ่านเพลินแล้วแบบ เออสรุปใช่ใช่ไหมอุ้ยข้อแรกปุ๊บใช่ตอบเลย อันนี้เสียดายถูกไหม เพราะว่ามันเป็นการผิดที่เรารู้ แต่ว่าเราสับเพร่าเอง เพราะฉะนั้น ข้อนี้เรารู้แล้วว่าเขาถามข้อที่ไม่ใช่เราก็มาดูกันเลย ข้อหนึ่งบอกว่าอะไร ข้อหนึ่งบอกว่าเห็นก้นอ่างอยู่ในอยู่ในก้นอ่างน้ำอยู่ตื้นกว่าปกติ ทีนี้ก่อนที่จะทำข้อนี้ พี่ลืมไปว่าพี่ต้องอธิบายให้น้องฟังก่อนว่า การหักเหคืออะไร พี่ให้น้องนิยามดูซินิยามกันในใจทุกคนแล้วนะว่าการหักเหคืออะไรเอ่ย อธิบายเป็นภาษาง่ายๆ ให้น้องเข้าใจง่ายๆนะ ไม่ต้องลึกซึ้ง น้องนึกภาพอย่างนี้ นึกภาพสมมุติแสงเดินทางมาไกลมาก มาจากดวงอาทิตย์อย่างนี้ปุ๊บ วิ่ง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 มาผ่าน อ้าว เจอพื้นน้ำ ถามว่าแสงจะมีความสามารถอำนาจทะลุทะลวงชื่อตรงผ่านพื้นน้ำนี้ไปได้ปะ ไม่ได้ถูกปะ ยังไงแสงก็ต้องหักเหออกมาเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนตัวกลางนั่นเอง สรุปง่ายๆ การหักเหคือการที่แสงเปลี่ยนทิศ เน้นว่าเปลี่ยนทิศนะ เขาว่าเปลี่ยนทิศเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากทิศเหนือไปทิศใต้ทันทีขนาดนั้น แต่ว่ามันเปลี่ยนทิศจากการที่เบี่ยงเบนไปจากเส้นของเดิมถูกไหม อาจจะเอียงเข้ามาหรือเอียงออกนอกก็ได้ เบี่ยงแค่เบี่ยงแค่ไม่กี่องศาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแล้ว มีการหักเหแล้ว แสงเปลี่ยนทิศ และทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าแสงเปลี่ยนทิศ ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนทิศเมื่อเปลี่ยนตัวกลาง สรุปหักเหคือการที่แสงเปลี่ยนเปลี่ยนทิศเมื่อเปลี่ยนตัวกลางน้องบางคนบอก เอ๊ะ ตัวกลางคืออะไรคะ จะบอกว่าคำว่าตัวกลางก็คืออาจากเดิมแสงอาจจะวิ่งอยู่ในอากาศแล้วลงมาที่น้ำ อันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนตัวกลางแล้ว หรืออาจจะแบบเอาวิ่งอยู่ในน้ำอยู่ดีแล้วเจออากาศก็เปลี่ยนตัวกลางเหมือนกัน หรือจะวิ่งอยู่ในน้ำแล้วเจอของแข็ง อ้าวนี่ก็เปลี่ยนตัวกลางอีก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหักเหทั้งหมด คือแค่เปลี่ยนทิศเปลี่ยนองศาอย่างนี้ถูกไหมชั้นน้องก็เริ่มดูในจากข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ และจะใบ้ให้นิดนึงว่าถ้าเขาถามเกี่ยวกับการหักเหปุ๊บ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นมักจะเกี่ยวกับอะไรที่มันทำให้วัตถุมันดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปอ่ะ มันดูประหลาดประหลาดอ่ะ เพราะฉะนั้นน้องก็เริ่มดูที่ข้อหนึ่งน้องก็เห็นละอ้าวเริ่มประหลาดละข้อหนึ่ง เห็นก้นอ่างน้ำอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง อันนี้เป็นการหักเหถูกไหม เพราะว่าเราเรามองเนี้ยเรามองจากอากาศก็คืออากาศรอบนอกถูกไหมมองตาน้องมองงี้ปุ๊บ อันนี้คือมันเป็นอากาศถูกไหมแต่น้ำมันอยู่ในนี้น้องก็แบบอุ๊ย ตอนแรกมันลึกขนาดนี้ถูกไหมแต่เวลาพอเจอน้ำปุ๊บอ้าวมันจะเบี่ยงเบนจนลึกอยู่แค่นี้เองฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการหักเหของแสงเองข้อนี้ก็ถูกอยู่ส่วนข้อสองเห็นหลอดกาแฟที่จุ่มในน้ำหักงออันนี้ก็คล้ายๆกับหลักการของก้นน้ำอยู่ตื้นถูกไหมเพราะว่าอะไร เวลาน้องใส่หลอดไปปุ๊บเวลาน้องมองหลอดส่วนบนอยู่ในอากาศหลอดส่วนล่างอยู่ในน้ำอ้าวมันก็ต้องหักเหน้องก็เลยเห็นเหมือนหลอดมันงอทั้งทั้งที่มันงอไหมไม่งออันนี้ก็เกิดจากการหักเหเหมือนกันส่วนข้อสามการที่มองผ้าขาวเนี่ย มันแล้วเคืองตาเนี่ยพี่ถามว่ามันเกิดจากการหักเหไหมถ้าหักเหคือมันไปแล้วไปรับแล้วกลับมาไหมไม่กลับแต่การที่เรามองผ้าขาวแล้วมันสะท้อนกลับมาที่ตาเนี่ยเห็นไหมพี่หลุดคำพูดออกไปแล้วว่ามันไม่ได้หักเหแต่มันอะไรนะสะท้อนแสงถูกไหมเพราะว่าผ้าขาวมันวางอย่างนี้ถูกไหม แสงมันลงมาปุ๊บ มันไม่ได้ผ่านไปไหนต่อมันก็ดันหักมันก็ดันสะท้อนปื๊ดขึ้นมาเข้าตาเนาะก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันเข้าตาเยอะจังอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแสบตาอันนี้แหละเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการสะท้อนฉันแอบตอบข้อสามได้เลยว่า ข้อสามมันจากการสะท้อนนะไม่ใช่หักเห ส่วนข้อสี่ มันเกิดจากการที่เวลาฝนตกปุ๊บมันก็จะเหลือละอองน้ำถูกไหมพอแสงแดดตกมากระทบกับละอองน้ำปุ๊บเกิดการหักหักเหของแสงซึ่งการหักเหของแสงอันนี้ไม่ได้ทำให้วัตถุเบี้ยวหรืออะไรแต่มันการหักเหทำให้แสงเดิมที่เคยเป็นสีขาวเนี่ยแตกออกมาเป็นสเปกตรัมเจ็ดสีที่น้องเห็นแล้วน้องเรียกกันว่ารุ้งกินน้ำนั่นแหละ เพราะฉะนั้น น้องก็รู้แล้วว่าอ๋อปรากฏการหักเหของแสงเนี่ยคือการที่แสงวิ่งแล้วเปลี่ยนตัวกลางไม่แล้วทำให้อุณหภูมิหรือเส้นทิศทางเดินของแสงเนี่ยมันเปลี่ยนไปถูกปะเพราะฉะนั้นน้องก็ดูว่าสี่ข้อนี้เนี่ยข้อที่เป็นตามหลักก็คือข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ส่วนข้อสามเนี่ยไอ้ที่เกิดจากการผ้าขาวเข้าตาแล้วรู้สึกแสบตาเนี่ยมันเกิดจากการที่แสงวิ่งลงไปแล้วสะท้อนกลับเข้ามาหาตาของเรานั่นเองฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ไม่ใช่การหักเหของแสงก็ต้องตอบข้อสามเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ